EP นี้มีอะไรให้ศึกษาบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะครับราชภัฏอุตรดิตถ์ตามมาดูนะครับว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่ครับ
58พี่
ไม่ติดนะ4,000ได้ไหมครับพี่
ไม่50
ไม่ได้เนาะ
มันได้ภาพสวย
45แล้วกันพี่
48แล้วกันพี่
เบียดเบียดอะพี่จริง
เหมือนกันจริงๆมันได้ภาพสวยไง
เดี๋ยว
น้ำทองกระจายเลย ตามติด
ได้48นะพี่เนาะ
เอาตังค์ใส่ถุงพี่
ขอเลขบัญชีหน่อยครับ นี่ครับ
เขาเปิดผิดไอ้เหี้ยเขางง
โอเคครับขอบคุณครับ นี่เท่าไหร่ครับอาจารย์
4,000
2,000ไม่ได้อาจารย์
เมื่อกี้มาต่อ 3,000 นะขาดทุนเลย
3,000แล้วกันอาจารย์
3,500 ต่อหน้านะมันถูกนะ
นี่เป็นกี่เดือนแล้ว ไอ้ไม่พิจิตเลย
ทิ้งได้500
3,500แล้วกันอาจารย์
ขาดทุน
สายซื้อไม่ถึงเข้าใจ
ไม่ได้อะไรเลย
สายซื้อไม่ถึง
มันไม่ได้อะไร
อาจารย์ก็รู้อยู่เมื่อกี้เขาต่ออะไรนะ3,000นะ สายซื้อไม่ถึงอาจารย์
เข้าใจมันขาดทุนมันไม่ได้
ผมซื้อชอบ
ไม่ได้เลย
ได้ครับ
ได้หมดใจไปเลย
อ๋อ
ไหนได้ห้าได้
เฮง
มาอะไรครับแม่ไม่ใช่เราไม่ได้จบนี่
ไหนได้ให้แล้วไม่เหลือ
ครับอาจารย์
ได้ไหมเนี่ย
ขาดทุนแล้วพวกได้
ไม่ยอมเลยเหนียวนุกเลยอ่ะ
จริงโอ้โหไม่เหนียวแล้วพวกมันใหญ่ขาดทุนเลยให้เข้าทุนยังดีให้ขาดทุน
เมื่อกี้อาจารย์นะครับบอกเท่าทุนยังดี
โอ้
เอาเนี่ย
ให้ขาดทุนเพราะอย่า
ห้าพวกกันเดี๋ยวค่อยซื้อกันทีหลัง
พวกอย่าเอาอย่างนี้พี่อย่าหักคอเลย
นี่อาจารย์
นี่ก็พวกกันนะที่ยืนอยู่เนี่ย
อา <laughs> จารย์เท่าทุนแล้วกันอาจารย์
ไม่ได้ เพราะขาดทุนมันไม่ได้เลยเนี่ยให้อาได้มาเถอะเอามา 3 บาทเนี่ย
เวลาจะซื้อผ้าด้วยพวก ใช่
ชอบซื้อชอบเลย ปะทะก็ไม่ค่อยไหวแล้วเจอของงานที่
ผมเจอบ่อยทุกวันพุธนะ
ฮะ
เอามา 26 ขาดทุน
เจอทุกวันพุธนะ
เจอทุกวันพุธนะปะทะไหวไหมนะ
200 นะอย่าให้เราขาดทุนพี่เพื่อนเอ้ย
เคยซื้อได้บ้าง
เอาเท่าไหร่แล้วนับดินับดิ
มาพวกกันนานๆเจอกันเนี่ย
เคยซื้อได้บ้าง
ไปเอาวันละ 200
เนี่ย ซื้อเนี่ยสายซื้อที่ถึงที่ไหนนะ30 ฝ่าเนี่ยเราซื้อด้วยใจรักนะ
400นะเพื่อนโอ้ไม่ได้เออเนี่ยตายเลยเนี่ย
ความสวยดี
ขาดทุน
ใช่ใช่ใช่
ไม่นาย400เนี่ย
ขาดทุกทีแล้ว
จริงไปเลย
ถุงก็ไม่มี
อ้าวถุงนี้เดี๋ยวก่อนนี้ไรเจ๊
เนี่ยเปิด
จาน 35นะ
35ขาดทุน มันไม่ได้อะไรขาดทุนต่อหน้ามันไม่เท่าแล้วเท่าทุนแต่มัน
3,500 เฮ้ย
ที่ละ 25อยู่นะ
ไม่ได้อะไร
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่า
3,500 ไง
ให้ได้มาเหอะไม่ได้เลยนี่ขาดทุนอันนี้400แล้ว
เอาเยอะขาดทุน400ก็กำไร 1,000
อาจารย์
มาไปซื้อตรงไหนได้เลยอย่างนี้ราคาที่ว่ามันเนี่ยให้กับ
ผม
เสียนเก่าเงี้ยเดี๋ยว
พวกกัน ขายขาดทุนทุกทีเลย
นึ กว่าให้ผมได้มั่ง
เรื่องนี้ไม่เป็นเงี้ย อ้าวเออนะ
นี่ผ้าบ้าน
พระบ้านนายเรารู้
ครับ นึกว่าให้ผมได้มั่ง
โอ้ถ้า 35 ไปตั้งนานแล้วมัน
เนี่ยเอาไว้ไหมเนี่ยทาง
ฮะ
ไม่มีคนต่อเยอะแล้วแต่ไม่ได้ขาย
เราไม่ใช่เหรอ
นี่ซื้อมาไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแต่ถ้าอยากให้นะ
นี่ขอ 3,500 แล้วกัน
มันไม่ได้เลยอยากไปอยากให้จาน
ทำไมเนี่ยเป็นเสมาหรือไงนะ
จาน มาเรียกว่ามีคำเดียว 3,800ต่อ
โอ้โห
ฮะ
นี่
หน้านะขอ300
ผมซื้อด้วยใจรักเลย
เมื่อวานนี้ทำมาจากแล้วก็มาต่อ35นะอาให้ไปแล้วอาไม่ให้เนี่ย
เมื่อกี้อาจารย์บอกก็ต่อ30
เปล่ามาที่ทำมาจากแต่ที่เมื่อกี้นี้ก็ต่อที่นี่ทำมาจากเมื่อวานงาน
<laughs> อ๋อ คุยนั่น
เพราะอะไร
ไหนนะไปเสมาเพื่อน
ดูไปเสมา ไม่เห็นอะไรเลยบอกแพง
<laughs>
ไหน
มีแล้วมีแล้ว
อาจารย์ อันนี้อาจารย์ผมซื้อด้วยใจรัก 3,700 แล้วกันเอา
เอาแบ่งไปแบ่งไปเถอะ
โอ้โห
เอออาจารย์
โอ้ยพวกกันต้องแบ่งกันบ้าง
ซื้อใจรักเฉยๆอาจารย์ อ่ะครับ
แล้วไม่เอาแล้ว
อ้าวเพื่อนซื้อเยอะ
หมดตังค์แล้ว
ขอทุ่งหน่อยอาจารย์ทอน
เอาที่เขาซื้อดีกว่า
<laughs> เอาเฮ้อะอาจารย์โถอาจารย์ก็รู้อยู่ไม่มีใครต่อเกินผม ซื้อชอบเฉยๆชอบความสวย
ไม่ได้อะไรเลยนะได้2 บาท2 องค์ 2 บาท
ได้ 200ส่วนมากต่ออะไร20 25 20 25ถูกไหมอาจารย์ ส่วนมากอะต่อเนี้ยประมาณเนี้ยผมรู้แต่เนี้ยเราซื้อซื้อความสวยซื้อใจรัก นะอาจารย์นะขอบคุณมากครับ อีงานนี้ผมก็เจองานพิษโลกผมก็เจอผมก็หยิบถามอาจารย์ก็เปิดอย่างเงี้ย <laughs> พิษโลกไงพิษโลกใช่ใช่
อ๋อที่โน่นน่ะเหรอ อาจารย์จำไม่ได้
ฮะ
เราอยู่นี่เหรอ
ผมอยู่อ่างทองครับผม พระอาจารย์สวยๆนะน่าซื้อเยอะแต่ว่าราคาจะค่อนข้างไอ้นี่หน่อยครับ
แต่ราคามันติดราคาบางทีเขาต่อเยอะนะแต่ราคามันไม่โดน
ใช่ใช่ครับ
บางทีเราใช้อาจารย์ซื้อมาตุนไงสมัยก่อนนะซื้อเยอะ
เข้าใจเข้าใจ ครับ ขอบคุณมากครับผมครับครับเดี๋ยว
มีอะไรก็มาหา
ครับผมครับ ราคาให้เบาหน่อยดิ <laughs> นี่แหละครับอาจารย์
นี่เอา นึกทุน
ฮะ
เอา 3,500 ครับ 3,500
อ๋อ 3,500
แกะสวยมากอ่ะ
<laughs> ซื้อใจรักอาจารย์ 2,000 ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
เอาไป25แล้วกัน
ผมซื้อใจรักเฉยๆอาจารย์ไม่เป็นไรนะ
เอาแบ่งให้
ครับ
ยังไม่ได้ขาย
ส่องแล้วชอบ
ได้ที่8 ริ้ว ซื้อได้ที่8 ริ้วนะ
อ๋อซื้อที่ 8 ริ้วครับผม
แกะสวย
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับได้ยังครับ
ได้เยอะไหมครับพี่เน
พอได้ครับผม
พ่อทาเท่าไหร่ครับพี่
45
45
ครับผม
มันเลย
ครับครับ
กลับวันไหนครับพี่เน
วันนี้นะครับผม <laughs> นี่อะไรครับเนี่ย
1,500พี่
ฮะ
1,500
1,500 ครับ และนี่นะครับ
อันนี้2,800
2,800
อันนี้พวกฝากมา
ต่อรองได้เปล่ามาด้วยเนี่ย
ได้ที่15พี่
อ๋อได้25เหรอ
ทำไม
1,000ได้ไหมครับ
1,200ได้ไหมพี่
อ๋อ
อ๋อเขาเป็นคนพิษโลกเขาเลยไม่เหมือนคนเลย ถูก มึงพูดแล้วกูก็คิดว่าเป็นหน้าอย่างอื่น เอาสัก
ครับขอบคุณครับ
แต่ที่แน่ๆท่านใดต้องการอยากจะซื้อบัตรซื้อกล่องตอนนี้
ครับพี่
เฮงๆโชคดีครับผมครับเฮงๆครับผมครับ
อุ้ยรางวัลนี่เยอะมากเลย
ครับ ลูกพี่ สวัสดีครับ เฮงๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอดอลน้อง
นี่สวยจังเลยเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ สวยจัง
ได้นะพี่
ถ้ามานานนะครับ
ถ้ามาตี 5แล้ว
ตี 5
จะซื้อได้แค่นี้
เฮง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 
ได้เยอะยัง
ประมาณสัก5-6 ชิ้นเองเพิ่งมาตี 5:20แล้วนี่หลังอะไรโทษนะ เท่าไหร่ครับ
เปิดได้1,500ไป
1,000
แล้วอย่างพี่แล้วพี่ทิศแล้วตัวเนี้ยใช่ไหม แต่เป็นเนื้อดินนะเนื้อผงเวลา
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
จะให้ไปดูมันเป็นจานเปียกด้วย
ตีปูบุญ อ้าวสวัสดีครับพี่เฮงๆครับ อยู่ตรงนี้เย็นนะพี่ นี่อะไรครับพี่
2,500ได้ไหม
1,500ได้ไหมพี่
2,000ได้
นึกว่าสัก1,500พี่1,500นะพี่เนาะ
2,000
1,800แล้วกัน
ป้า
อยู่ไหนอ่ะพี่เดี๋ยว
ทุบบุรี
เรื่องมีจานนะ มันจะมีจาน
อะไรอ่ะ
2,000
พ่อยุ้ยโอ้โห แขนหายไปแขนนึงก็ดิ
แขนไหนนะพี่แหมมันประกบเบี้ยว
นี่ก็แขนน่ะก็นี่ไง
ประกบเบี้ยวโตหายากพี่เชื่อผมดิ
แขนหาย
โอ้โห
เสียดาย
ประกบเบี้ยวละพลาดเลยเนี่ย
ใช่ ไม่เดินเลยไง
แฟนเข้าห้องน้ำเลยพี่
อ๋อนี่ไงเท่าไหร่1,500
เดินเดินเรื่อยๆ บ้า
อ้าวแล้วโทรมาด่าลูกค้าบ้าอีกดูที่น่ะ เท่าไหร่เท่าไหร่
เอา 33
ฮะ
33
ทำไมแพงอย่าง33
โอ้โหแดงแป๊ดเลยพี่มันต่ออยู่30ในเฟซแต่ไม่ได้ขาย้
โอ มันก็เลทราคานั้นนะ
แหมไป35
30แล้วกัน เอาเถอะ
กำไร100 เดียว
โธ่ นี่มันมีตรงนี้นิดนึงไม่ได้สวดนะแต่คือว่าเราพูดตามเนื้อผ้าเห็นไหม
แหมมัน เออ มันเลอะมันเลอะมัน
เห็นไหมเลอะเห็นไหมยังบอกเลย
ไม่ให้มันเลอะแต่มันไม่กินเนื้อไงพี่
อันไหนเห็นไหมขนาดเจ้าของยังบอกเลอะเลยอ่ะ30
สามเอ็ดจบ
จัดไป
ให้มึงอะพี่
เออ
ท่วมมาเยอะ
ไม่ท่วมเลย
เบี้ยขายหมื่นกว่า
เบี้ยอะไรอ่ะ ยังอยู่เลย <laughs> อีตัวนั้นยังอยู่เลย
เออผมได้มาเม็ดหนึ่งว่าถามพี่อยู่ มันถักเชือก แต่มีแผ่นทองแดง แต่มันไม่ได้เขย่าดังแคก
ถักเชือก
เออ
มีแผ่นทองแดง
มันเขย่าดังคุก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ตามสูตร
แต่มันแท้นะพี่
รู้แล้วแต่บางทีเขาอาจจะไปอุดไปอะไรใหม่
เดิมๆโหเดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ดู
โอเค โอเครู้เรื่อง ขอบคุณมากครับผม
กำไร200สบายเลย
จานดูนี่นะครับ
ตาชั้นเดียวมีตาสองชั้นเนี่ย
นี่เท่าไหร่ครับจาน
เอา2,000
2,000เนาะ นี่อาจารย์ลดเต็มที่ได้ไหมครับ เอาแบบผมไม่ต้องต่ออ่ะ
ชอบต่อดู
1,000ครับผม
ซื้อมาเอา 1,300 อ่ะ
จัดไปครับผม ครับอาจารย์ขอบคุณครับผม นางกวักเท่าไหร่ครับพี่
นักกวักเอา 8,500
อ๋อ 8,500 เนาะ และองค์นี้ดูหน่อยเดี๋ยวครับพี่เป็นไร องค์นี้ครับพี่โทษนะ เก่าแน่นอนตรงนี้เนาะ ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
พี่ผมส่งให้พี่แหละ
65เท่าไหร่ครับ
พี่ผมส่งให้พี่แหละ
เหรอ ราคายังไงไม่รู้ครับ
ยังไงพี่นี่เหรอ
เนี่ยปกห้า
69,000พี่
โอ้19,000และนี่เท่าไหร่ครับ
เอา 8,500พี่
ไม่ไหว <laughs> ตอนนี้พ่อปุ้ยมันไอ้นี่พี่ drop ลงเลย และนี่ครับพี่
ผมส่งเช็คพี่ตลอดอะ
นี่ครับพี่
อันนี้ 14,000พี่
เอา 14,000 เนาะ
อันนี้ 5,500ครับ
ครับครับ โอเคครับพี่ไม่เป็นไรมีอะไรส่งไปครับผมครับสวัสดีครับ
เช็คไม่ว่ากันนะพี่นะ
ครับครับได้พี่ครับ เฮ้ย สวัสดีพี่ ไม่เดินเลยครับพี่ ตัวนี้อะไรพี่
เอา3,000
2,000นะพี่
25แล้วกัน
ฮะ
25นะ
2,500เหรอ ได้เยอะยังครับพี่อยู่นี้
พอได้
พอได้นะ
3-4 ชิ้น
2,500นะพี่เนาะ ครับผมครับ นี่ครับพี่
เอา2,000แล้วกัน ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวแป๊บนะพี่1,500พี่
โอเคได้
เป็น 4,000นะ
อย่างนี้มันต้องเป็นที่ไหน
เล่นเป็นพระกลุ่มพี่
9 บาท
พ่อเล็กกับพี่พ่อเล็กกับ
1,200คุณภาพ
800ได้ไหมครับพี่
ซื้อมาพัน
ซื้อมา1,000นะ
สวยคม
อะดีอ่ะพี่1,200เนาะ
หนัง
ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าพี่
ครับผมครับ อันนี้เท่าไหร่ครับพี่หลังค้อน
9,000 ครับ
ฮะ
9,000
9,000ขอชมหน่อยครับพี่5,000ได้ไหมครับพี่ ได้อะไรครับพี่
เอา 6,500
6,500 55แล้วกันครับพี่
ผมจริงๆผมซื้อมา55เหมือนกัน
เอาพูดตรงๆเลยนะพี่พวกบล็อกนี้เขาไม่ออกบัตร
เอา60แล้วกัน
55แล้วกันพี่ผมซื้อเป็นลูกค้ากันเผื่อวันหน้าก็ได้พี่
ซื้อมา55เหมือนกัน
นะ
เนี่ย นะ
ครับผม
ก็จะกำไรสัก500ให้หน่อย
โอ้โหพี่ไม่ เดี๋ยวผมขายได้กำไรเดี๋ยวผมมาขายให้พี่ มาเพิ่มให้พี่ ผมจำได้ ทีแรกพี่เปิด10,000 กว่าอะไรใช่ไหมถูกไหม
ใช่
คือทีนี้พออยู่ไปมันเริ่มรู้ว่าเอ้ยมันบล็อกนี้มันคนไม่ค่อยซื้อกัน
เปล่าไอเราก็รู้ไอเนี่ยบอกเนี้ยไอเนี่ย
อ่ะนับก่อนพี่ อ้าวท็อปได้ยังท็อป ฮะ ครับผมครับพี่ เอ้ยเดี๋ยวโทษทีขาด500ไงแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ อ่ะครับพี่
มี500ป่ะ
ไม่มีพี่ไม่มี
ไงก่อน
ครับขอบคุณมากครับพี่ อย่างนี้ครับพี่
2,000
2,000เนาะ ตรงนี้800ได้ไหมพี่
เท่าไหร่นะ
800ได้ไหม
ขอสัก น่าจะซื้อมาเกินนะพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ไม่ว่ากันเนาะ
พอดีผมมีอยู่เหมือนกันจะไม่รู้ที่หรอก
ครับเหรียญเก่าไม่รู้ที่จริงๆเหรียญแท้ดูง่าย
เก่าไม่รู้ที่ใช่ใช่พี่
ซื้อมา1,000อ่ะพี่
ครับพี่ขอบคุณมากครับผม
อันนี้เอา 3,000 1,000ได้ไหมพี่ ไม่ได้ไหม
ไม่ไหวผมไหว800พี่
จัดไปไหมขายก็
ครับพี่ครับ
เอามาขายไม่ได้มาโชว์
ครับผมครับ
ซื้อมาหลายชิ้นวันนั้นถัวราคาได้ไหมประมาณ 1,000อันนี้
ครับผมครับ
1,500ได้ไหมครับพี่ ขอสัก 2,000 ดิ ขอบคุณครับ
ครับพี่กอมครับ
ขอให้มีกำไรเยอะๆครับ
เฮงๆครับผม เท่าไหร่
ก็ ผมเพิ่งโดนครั้งแรกครับ ผมเลยไม่รู้ว่า เขาบอกว่าตอนเนี้ย ตามกฎหมายเนี่ย เขาให้ขับแค่90แต่ตอนนี้เขาอนุโลมมาให้เป็น120กับ140 500 บาท แล้วก็ปรับที่นี่นะ500นะถ้าเกิดไป ที่อื่นอย่างเงี้ย1,000 บาท ก็เสียที่นี่นะ
เรื่องมึงนี่ก็ตังมึงไม่ใช่ตังกู
เวรกรรมจริงๆ เดี๋ยวมาเที่ยวอุตรดิตถ์แล้วกัน
เท่าไหร่นะ400เอ้ย500ไงเบิร์ต ต่อเขา200ได้เปล่า ไอ้ห้าพระเปิดมา1,000ยังต่อ300เลย
เฮ้ยก็เปิดมา1,000
อ๋อนี่เขาเปิด1,100ไง
เปิด1,000เหลือ500
อ๋อเปิด1,000เหลือ500เอาโอเคหยวนหยวน เน็ต
ค่าตัวหมดแล้ว
เน็ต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 ลงได้ไหมพี่
ค่าตัวหมดแล้วผม
พี่ช่วยต่อเลยถ้าต่อได้ก็ ช่วยกันหมดนี่แหละ
<laughs> อะไรนะ
เอาเป็นแฟนมันแท้เฮีย
อ้าวโอ้โหเป็นแฟนมันแท้ผมงี้กัน
แต่คือว่า ปรับครึ่งหนึ่งอะไรลดให้
ปรับครึ่งหนึ่งโอ้โหก็คนอื่นก็ปรับครึ่งหนึ่งอยู่แล้วพี่ อ๋อโอเคโอเคพี่
จบชีวิต กลับมากินมาม่าอีกกู
หักเงินนะมึงอ่ะ
ตรวจเยี่ยวเลยครับ ไม่เจอครับ ใจผมยังเต้นอยู่ครับ
ตัวเดียวอ่ะ
ใจผมยังเต้นไม่หายนะครับ นี่มันโดน ชีวิต
เรียบร้อยเดือนหน้าไปต่อ
กลับไปกินมาม่า ทำงานวันแรกเนี่ย
เดี๋ยว
เป็นแฟนเฮีย แฟนแท้บอกดูเฮียทุกวัน